สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ใน เอ้ยลืมแนะนำตัว วันนี้ก็ได้มาพบกับผม Fewliie Gamer Time กันนะครับ วันนี้จะมา อยู่ในช่วงรีวิวมอนกันนะครับ วันนี้จะเป็นมอนดราก้อนบอล Z นะครับ ถ้าได้ยินเพลงก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็มาเริ่มกันเลย มา ลิงก์เดี๋ยวผมจะไว้ให้ด้านล่างนะครับ อ้าวหาย อ๋อ นี่ มาชุบ ใส่ นี่ครับ ก็จะได้เอฟเฟกต์มาทั้งหมด ถ้าเป็นส่วนหัวจะได้ความทนทานนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็น ทนไฟนี่น่าจะเป็นหน้าอกนะครับ ส่วนวิ่งเร็วเป็นกางเกง ส่วนกระโดดสูงนี่เป็นของรองเท้านะครับ โอเค ต่อไปดราก้อนบอล ก็เมื่อกี้ได้ไปแอบเล่นมาแล้วครับหลังจากโหลดมา มารีวิวตัวนี้ อันนี้ มันทำอะไรไม่ได้เลยครับ เนี่ยครับ เป็นสลามนะครับ สลามแบบแปลกๆคล้ายๆดราก้อนบอล เนี่ยครับ ถ้าวางแบบเนี้ย ตามปกติครับ มันจะสามารถเรียกเทพเจ้ามาได้ใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่า เอ้า ไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับ กดตรงกลางปุ๊บ ถอยออกมาครับ มันก็จะมีเทพมังกรออกมาใช่ไหมครับ แต่มันจะไม่ออกครับ อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะไม่ได้นะ ต่อไป นี่ เป็น คาเมคาเมค่านะครับ ก็คือพลังขึ้นเต่า ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ต่ำก็คือ4บล็อกนะครับ อย่างมากก็คือ4บล็อก ต่อไป อันนี้ไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะ ขอเรียกว่าบอลกินจิแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ก็มีความรุนแรงอยู่พอตัวนะครับ ก็พอจะตั้งเป็นบอลกินจิได้นะครับ รีวิวพลังเสร็จไปที่ไข่นะครับ อันนี้ Android หมายเลข16นะครับนี่ครับ Android หมายเลข16ก็คือ นี่เลยไอหัวสับปะรดนะครับ หรือถ้าเรียกให้ถูกคือ Android หมายเลข16ถ้าตามหลักก็คือโกเลมนะครับ โดนครับพลังคาเมคาเมหนึ่งดอกครับเพื่อ สอง สามสามดอกตายครับต่อไป Android เหมือนเดิมครับ ลอง จีทีเดียวเดทครับอ้าวเฮ้ยไม่เดท ซอมบี้เดทครับ ต่อไปนี่ครับทรัง นี่ครับซอมบี้พิกแมนครับ นี่ครับไอหัวองุ่นนะครับ เป็นหัวองุ่น ก็เป็นซอมบี้พิกแมนดูครับถ้าเป็นพลังคาเมคาเมค่าพลังพุ่งเต่า ดอกเดียวตายครับ โอ้ ต่อไปบอลกินกี่โอ้ไม่ต้องคิดว่าจะรอดครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าติดใจกดติดตาม ก็ ดูแล้วแชร์ให้เพื่อนคนอื่นดูก็ ดีนะครับเพื่อเป็นการ ให้คนอื่นมาดูด้วยเพื่อความสนุกสนานแล้วถ้าคุณกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ